เสียเลือดมากเหรอ
พระเจ้าค่ะแต่ไม่อันตรายถึงแก่ชีวิต คงจะต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะฟื้นสติพระเจ้าค่ะ
แย่จัง
เลยไม่ได้รู้เลยว่าเขาเป็นใครเจออะไรมาบ้าง
ชื่อก็ไม่รู้เมืองก็ไม่รู้
แต่ถ้าให้คนอื่นรู้ก่อน
เราคงไม่ได้เจอกันอีกแน่ๆ
น้องคิดแบบพี่ใช่ไหมน้องรัศมีจันทร์
เพคะ ห้ามให้เสด็จพ่อทรงทราบเด็ดขาด
เข้าใจไหม
พระเจ้าค่ะ
ดีมาก